สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เราอยู่ในคลิปนะครับวิดีโอนะครับฟาร์มครูท็อป Channel นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ การเก็บเห็ดปวกนะครับ อยู่แถวบ้านเราก็มีกินนะครับ อันนี้อยู่ที่บ้านเรานะครับ ผม แต่ตอนนี้ครับที่บ้านมันจะเกิดเห็ดนะครับ มาดูนะครับ ตรงนี้ครับเป็นจอมปลวกนะครับ ตรงนี้เป็นจอมปลวกนะครับ ซึ่งเห็ดนี่ตรงนี้ก็มีนะครับ แต่ตรงนี้ไก่มากินแล้วนะครับ นี่ครับจะเจอราก ครับปล่อยไว้นานไม่ได้ครับไก่ ครับมาจิกกิน ครับตามที่เรามาดู ตรงไหนที่เป็นดินแตกๆแบบนี้ครับ จะมีหมดนะครับ เนี่ยให้เราสังเกตดูนะครับ ดินแตกแบบนี้นะครับ เมื่อเราเขี่ยดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยจะขึ้นแบบนี้ครับ แต่ปิดไว้ก่อนครับตรงนี้ มองไปตรงนั้นก็จะมีนะครับ เดี๋ยวส่วนนั้น นะครับ เกิด นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเลยนะครับ นะครับ นี่พวกดินแตกๆพวกนี้จะเกิดหมดเลยครับตัวนี้มีหมด นะครับ นะครับดังที่เราเก็บได้นะครับ ดอกใหญ่ๆนะครับเห็ดปวก นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บอีกนะครับ เดี๋ยวให้มันมาดูตรงนี้ครับ เนี่ย นะครับผม เราดูกันครับ ตรงนี้นะครับให้เราสังเกตว่าดินมันจะแตกๆนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ เจอนะครับ นี่ครับผม เจอแบบนี้นะครับ นี่เห็ดปลวกนะครับ ไว้แกงกินนะครับ ส่วนมากก็จะเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ครับ ซึ่งนะครับก็จะอยู่ติดกับบ้านเลยครับนี่ นะครับ ติดอยู่กับบ้านเลยครับผม ยังไงก็นะครับ ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ ใน นะครับคลิปวิดีโอหรือช่อง YouTube นะครับ ที่ชื่อว่าฟาร์มครูท็อป Channel นะครับ มีเรื่องราวอะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลงให้ดูอีก วันนี้เดี๋ยวผมจะไปแกงเห็ดปวกกิน สวัสดีครับ